มา มาทุกคนมา แกงส้ม แกงส้มปลากับโชนค่ะ
กุ้งด้วย ส้มกัน กุ้งกับปลา
ฮ้อนๆ ค่ะ ฮ้อนๆ
กุ้งกับปลา ส้มพรม แกงสมพรม ก็ว่าเลย แกงสมพรม
แกงฮ้อนๆ ค่ะ
กุ้งกับปลา
กุ้งกับปลานะคะ กุ้งกับปลา
โชนด้วยค่ะ
แกงสมพรมค่ะ มีโชนค่ะ
กุ้งปลาโชน
แซ่บเนาะค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ลาบด้วย ทอดปลาด้วย
อร่อยนะ อร่อยค่ะ อร่อยเนาะค่ะ แซ่บๆ ค่ะ
แซ่บเนาะแท้ แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ
แกงส้มค่ะ แกงส้ม แกงส้มโชนค่ะ แกงส้มโชนค่ะ ไม่ใช่แกงส้มโชว์ค่ะ
โชน แกงส้มโชนกับปลาค่ะ